สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พามามุดน้ำครับ
ครับ
พี่ก๊อฟเพิ่นว่าสิ ขอปู่ย่าเพิ่นว่าขอบักหนวดขาวๆก็ได้ว่าซั่นหนวดแหล่ๆก็ได้ว่าซั่น แต่ว่าจักสิหมานบ่บุ
จก ระยะทางเขาวันนี้ใกล้เยอะนี่
หนทางพี่น้อง
เขาเบิ่งอยู่ผุนมันคือทรงไก่เลยวะ
คน
นั่นน่ะเห็นว่าเมียนเผาศพอยู่นะ
บ่สูบยาพาลงหมายเนาะคนสูบยาแล้วสิตายบัดนี้ พี่น้อง
เชื่อนาน
คุณครับ ระยะทางพิสูจน์มาอีหลีวะ
เชื่อนาน พานบ่อยอะพกขวดน้ำแล้วเอายาสูบยัดใส่ในขวดน้ำมันน้ำไฟแช็กเข้าไปในขวด หอยใส่กระติกมันน้ำค่อยได้สูบได้
นี่ครับสภาพไม้
นี่ห้องน้ำยาเติม
บ่เคยมามุดจักเที่ยครับแถวนี้แต่ว่ามาลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
ยาเติมมันนี่ เติมยาสูบไฟฟ้าเลยนี่
มากับอ้ายเพื่อนครับหลายคนอยู่กับไอ้แซมกับ อะไร นี่ก็ เห็นว่าล่ะ
จัดหนักจัดหนักวันนี้
จัดหนัก ไปครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยว่าจะเป็นไงไปครับ
โดนชุดต่อไหมครับ แอบ พ่อแบบ
ลงบ่ทันได้ฮอดตอดอกเพราะว่าเห็นงามันอยู่เห็นงามันขึ้นมา
พ่อมาข้างใหญ่กับบ่ได้ยี่
อยู่ไส
อะไรที่เขาพ่อแหละ
โอ้อยู่พุ่นน่ะ แต่ว่าหม้องนี้นี่เห็นงามันท่วมมาทัน
ครับ
อยู่ฮอด
ว่าเป็นเศร้า ยังว่าพูดอยู่ หลายเลยอยู่ เป็นเศร้าลงไปเล่นเลย
ไปพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ โอ้ยค่ำคักแล้ว วัน 4-5 โมงแล้วบ่ ป่าพานนิน
ไปได้เอากุญแจรถไปให้บนอ้อมดีเนาะ
นี่ก็ปลาผม ย้ายมาไม้สองกับไม้แรกได้ปลาโดตัวเดียว นี่ก็ได้ ใส่ทอดมา 6-7 แต้มครับ
แบตกล้องเบิดละ
นี่ครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ไทยนะ
6-7 แต้ม ผ่านโจกกันรอดเหี้ยว ปลา2ตัว พี่ก๊อฟได้เพิ่มอีกจักตัว
เลข3
พี่ก๊อฟก็ได้เพิ่มอีก3ตัวครับไม้สอง แต่ว่าปลาไม้สุดท้ายนี่โอ้หลายแห้ง นี่แต่ปลาปากครับ พ่อปลาคั่งกับบ่ได้ยิงมื้อนี้ ได้แค่เสียวปลาคั่ง ปลาคั่งก็ได้แค่เสียวครับมื้อนี้ ได้แค่มอง มื้อหน้าอาจเป็นของเฮา กับผลงาน ใส่ทอด 2-3 โลแหละ เฮ้ย
ประมาณมื้อนี้นะ
ห่านโจกได้อีกตัว
ตัวเดียว
ได้ปลาตัวเดียว ปลาออกหลายเนี่ยแต่ว่าบ่หมานซื่อๆครับมื้อนี้
ประมาณมื้อนี้นะ
ปลาหลายอยู่ปลา แต่บ่หมาน ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ว่าได้เป็นพลองไว้มื้อนี้
ตัว
7 ตัวนะ โอ้ยหมู่เขายิงปลายปับปับผุดไหลลงไปผุด
เดี๋ยวหลายคนเนาะ
โอ้ไหลก็เปลี่ยนกันเนี่ย
กันแบบ
ผ่านเมียนลงไปซับ3ตัวบ่ถึกจักตัว
ใจละตัวเนาะ
ไปครับขึ้นไปเบิ่งอยู่บนรถเลย
ได้ตัว ได้ตัว
ได้7ตัวแล้วอยู่นี่
โอ้ยได้4ว่ะ
ซับมาตั้งเทื่องกัน3มาซับอยู่นี่ก็ผ่านมินนี่ใส่เอาใส่เอาเนาะ
อันนี้มาสับเอาอยู่นี่เบิดเลย
เรื่องแนวกดปืนมาเองวะได้ญาติแนวกดปืนผ่านจกเลยผ่านจกบ่สับเลย
ที่ใส่แล้วบ่เนี่ย
นี่เด้เอา ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงรถผลงานเบิ่งปลาโดนำไปครับ
ไปก็มุย
<laughs> เรือผลงานไม้สอง
ปลาอยู่ไสบังเอิญเฮาขึ้นมาว่าซั่น
ผ่านโจกขึ้นมาป่าแตกหนีหมดเลยเนาะป่าย่านผ่านโจก ยิ่งกันเหี่ยวผ่านหมิ่นบ่ <laughs> ของแท้ นี่ครับผลงานปลาไม้สองโอ้
กันกัน
หาตัวยากครับ แต่ว่าก็ปลาหลายอยู่
สามตัวนี่ตัวงาม
ปลาปากหลาย กับ ได้ไม้แรกได้ปลาโด นี่ครับ ปลาโดตัวหนึ่ง ปลาโดก็ใส่สองใส่สามนะครับสามนี่แล้วปลาโดมันหนักอยู่ ขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาครับ เพียงเดบ่พ่อป่าผมมันเพียงเด
บ่ค่อยเห็นป่า
ผ่านจวกได้นอนพักผ่อนคักโลดคักคักหลายพี่น้องบ่เห็นป่าซั่นเดี๋ยวผมสิพาไปสั่นตอกนี่บ่ต้องพักผ่อนเลย <laughs> จังเห็นป่าหลาย นี่ครับผลงาน พี่ก๊อฟก็บ่ได้ปานใดได้4-5ตัวครับพี่ก๊อฟ เนี่ยผลงานเฮามีส่ำนี้ครับค่ำแล้วไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ
พันนินเป็นได
บ่แห้วเด้อ
<laughs> ผ่านงานท่านนินโน่นะ ได้ลาบได้ลาบมาแรงได้ลาบ ไปครับ